สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมเงื่อนจัดบ่วงที่นั่งนะครับผมซึ่งเงื่อนจัดบ่วงที่นั่งเนี่ย จะใช้ในการ ลงจากที่สูงนะครับผมหรือลงจากทางดิ่งนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น จากหน้าผาหรือว่าพื้นที่ที่มีสูงชันนะครับผมหรือใช้ลงจากอากาศยานนั่นเองนะครับผมในการใช้ในการส่งลง ในการจัดบ่วงที่นั่งนะครับผม จะมีอยู่สองแบบก็คือ แบบเอาหลังลงนะครับผมและแบบเอาหน้าลงลำดับในการปฏิบัตินะครับ หรือขั้นตอนในการปฏิบัติลำดับแรกทบเชือกให้เท่ากันก่อนนะครับ จับ ปล่อยนะครับปล่อยปล่อยไปตายนะครับผมหลังจากนั้น ถนัดขวาเอามาไว้ที่ฝั่งซ้ายนะครับผมถนัดซ้ายเอาไว้ที่ฝั่งขวาแต่ผมจะจำลอง เพราะว่า ถนัดขวานะครับผมจะจำลองทางด้านขวาก่อนนะครับผมเอามาไว้ที่ทางทางด้านซ้ายนะครับหลังจากนั้นอ้อมผ่านมาด้านหลังนะครับอ้อมผ่านด้านหลังได้ทำการมัดนะครับผม ยิ่งมัดหลายรอบยิ่งจะสบายเป้านะครับ ถ้าเรามัดน้อยรอบมันจะทำการบีบกด และอาจจะเกิดการบอบช้ำและบาดเจ็บในภายหลังนะครับซึ่งมันมีแรงตึงค่อนข้างมากนะครับผมแต่ผมใช้สามรอบนะครับ สมมุติว่าเมื่อเรามัดมัดให้แน่นเลยนะครับให้แน่นเลยหลังจากนั้น ใช้ลอด มาทางด้านหลังนะครับ ลอดวางขานะครับลอดวางขามาทางด้านหลัง ปึ๊บ ข้อเน้นย้ำก็คือให้อยู่ในแก้มก้นนะครับอย่าเข้าในร่องนะครับผมเพราะว่ามันจะบาดเจ็บนะครับผม หลังจากนั้นสอดขึ้นนะครับผม สอดเชือกขึ้นด้านนี้เหมือนกันนะครับสอดเชือกขึ้น อ่าโอเค ลักษณะนี้หลังจากนั้นนำมาพาดที่ไหล่นะครับ แล้วทำการย่อลงไป แล้วก็ตึงดึงด้วยนะครับเลือกเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับสมมุติว่าเลือกทางฝั่งทางขวานะ ใช้การกดไว้ ดังนั้นสอดด้านล่างนะครับ ปึ๊บดึงไว้ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ย่อลง ปึ๊บ เอามาสอด ผ่านทางด้านหลังนะครับ หลังจากนั้นนำมามัดที่ฝั่งซ้ายนะครับผมเพราะเราใช้ลงทางด้านขวาถูกต้องไหมครับ ปึ๊บ หลังจากที่เรามัดแล้ว ข้อเน้นย้ำก็คือ มัดเงื่อนพิรอดเท่านั้นนะครับดึงให้แน่นเลยนะครับ ดึงให้แน่นหลังจากนั้นทุกครั้งจะต้องขัดปลาย เพื่อเป็นการ safety นะครับผม ทั้งสองด้านเลยนะ ถ้ามันมีปลายเชือกเยอะเราก็ขัดปลายอีกหนึ่งรอบก็ได้หรือจะใช้การเก็บเชือกก็ได้เช่นกันนะครับ ในกรณีนี้คือ เรามีสายเก่งใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับหรือสายโยงบ่านะครับ มันจะช่วยได้ ในการลงมันจะไม่หลุดไปทั้งหมดนะครับถ้ามันหลุดออกถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เราก็ต้องมัดให้แน่นแต่ในกรณีนี้เรามีสายโยงบ่านะครับผมมันจะช่วยดึงรั้งเราได้ไม่ให้หลุด จากตัวเรานะครับ ในการเกี่ยวเชือกนะครับผมจุดในการเกี่ยว snap ring นะครับ หรือห่วงเหล็กปิดเปิด นี่คือปากนกแก้วนะครับ หันเข้าหาตัวนะครับเกี่ยวลงไปทั้งสองเส้นนะครับผม เกี่ยวลงไปกลางเป้านะทั้งสองเส้นหลังจากนั้นหันขึ้นมาเปิดห่วงรอ ครับผม เชือกเมนนะครับผมที่พาดผ่านนะครับผมหลังจากนั้นใช้เชือกเมนฝั่งข้อเน้นย้ำก็คือปลายเป็นเท่านั้นนะครับ ใช้ในการพันนะครับผม หลังจากนั้นก็ปิดล็อกนะครับผม นี่ก็จะเป็นวิธีการเสร็จสิ้นในเรื่องของการจัดบ่วงที่นั่งแบบเอาหลังลงนะครับผม เอาหน้าลงเดี๋ยวผมจะ แนะนำในลำดับต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ